ปัญหาสายเทปน้ำอุดตันนะครับ สังเกตนะครับ คือมันออกไม่ทุกรูครับ ตัวนี้จะออก ส่วนตรงนี้ไม่ออกเลยครับ มีวิธีแก้ง่ายๆ3วิธี ไปรับชมเลยครับ วิธีแรกครับคือให้เรามาเปิดที่ปลายท่อหรือปลายน้ำของเราก่อนนะครับปลายเทปของเราเนี่ย ให้แกะออกมาเลยนะครับ
เมื่อแกะมาแล้ว
ให้เราขี้ออกมาเลยนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้ว ที่เราปิดวาล์วน้ำนะครับไปเปิดวาล์วน้ำออกครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเศษขี้ผงขี้ดินเข้าไปอุดตันตามรูนะครับ ไปเปิดเลยนะครับ เนี่ยเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ต่อเรามีเครื่องกรองหรือ ตัวกรอง ใส่หรือไม่ใส่มันก็มีเศษขี้ผงขี้ฝุ่นเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ถึงอาจจะไม่มีแต่ก็มันจะมีพวกขี้ตะไคร่น้ำหรือ เศษน้ำที่มันติดมากับน้ำนะครับ เมื่อทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ ให้เราเก็บปลายสายไว้เหมือนเดิมครับ มัดไว้เหมือนเดิมนะครับ จากวิธีแรกที่เราทำไปแล้วนะครับเห็นไหมรูบางรูเขาก็ออกมาแล้วครับ แต่บางรูก็ยังไม่ออก มาดูวิธีการที่สองให้เพื่อนสังเกตนะครับน้ำที่มันซึมตามรูเนี่ย ให้เพื่อนเอามือลูบเลยนะครับเนี่ย ค่อยๆลูบนะครับ คือมันจะมีอาจจะมีขี้ดินหรืออะไรค่อยๆลูบครับ เห็นไหมของเขาก็จะออกแล้วครับ เนี่ยค่อยๆลูบ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนเปิดน้ำเบาๆครับเดี๋ยวน้ำจะแรงนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นปะ น้ำไม่ออกนะครับเอานิ้วลูบเพราะมันจะมีขี้ดินขี้ผงอะไรเข้าไปติดในรูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยทุกรูเลย เนี่ยทำอย่างนี้ทุกรูครับ เนี่ยครับ ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะใช้มือในการถูกว่าจะหมด ก็เอาถอดสายไปล้างด้วยน้ำ ด้วยการฉีดเช็ดล้างให้สะอาดเลยนะครับ ส่วนวิธีที่3เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ถ้ามันไม่ค่อยออกหรือออกไม่แรงเรามีตัวช่วยครับ เอามาครับ ส่วนนี้ให้เพื่อนไปเอา เข็มไม่ว่าจะเป็นเข็มเย็บผ้าหรือว่าเข็มหมุดแบบนี้ก็ได้ครับ จิ้มไปที่รูเลยนะครับเนี่ยรูน้ำเรา เนี่ย จิ้มกันไปเลยครับ แย่ไปทุกรูเลยนะครับ สังเกตนะครับที่เป็นรูน้ำแบบนี้นะครับ เขี่ยมาก่อนน้ำเขาจะออก แล้วเพื่อนเอาเข็มจิ้ม เนี่ยเขาก็จะออกแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการรูเพิ่ม จิ้มเข้าไปเลยครับเราอยากได้เพิ่มตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เราอยากได้เพิ่มรูตรงนี้ของเขามาไม่มี เราเอาเข็มของเราเนี่ย เห็นไหมจิ้มเข้าไปเลยครับเนี่ย จะให้ออกไปทางไหนก็ได้ครับ ปึ้งเห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีนะครับผมจะจิ้มเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็ได้รูเพิ่มของเราที่ต้องการ แล้วอย่าลืมเอาไปทำกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชม ครับสวัสดีครับ